เดินลงมันเดินลง
มาเลยขวา
เดินลงไป
อันนี้ก็ซ้ายบนด้วยนะ
ชุดใหญ่แล้วชุดใหญ่แล้วคุณที่ประตูเอาแล้วมันชุดใหญ่มันชุดใหญ่จริง
เออ
เฮ้ยชุดใหญ่
ไปอีกแล้วเปล่า
ประตู
โอ้ยกูโดนไอ้เหี้ย
กูได้อีกมัน
สวย
เสียงเหมือนใครเสียงตัดวะ
เฮ้ยชุดใหญ่
เปิดโลกพี่พี่เราชุดใหญ่เฮ้
เฮ้ยเบียบี้
ย
ว้าวไอ้สัตว์
สองมัด
เอาอีก
เกาะจะมาเกาะจะมา
เอาไปตามไปไหนอะเอาไอ้เหี้ยเอา
เฮ้ยกูโดนชุดใหญ่
เฮ้ยเหี้ยกูกูใหญ่กว่าไอ้บีมไอ้บีมกูใหญ่กว่า
โดนขวากลางขวากลาง
มีวิธีทำไงให้ตาไม่บอด แค่อย่าให้ลงท้ายด้วยศูนย์ก็ไม่บอดแล้วครับ อะไร ทำอะไร
ทำไมมันมาแนวไพ่ได้ไงวะ
ทำไปสมัย
เนี่ยเป็น caster แล้วหลอน
อืม
เป็นแบบเนี้ย เด็กมันจะนับถือยังไงทำอย่างเงี้ยทำอะไรนี่ทำอะไร
เออเออ
เออเกิด
อย่าทำตัวเหมือนเนทได้ไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยวเปิดข้างล่างให้ เปิดมากาให้
ผมเกิดใต้ถุนว่ะ
เกิดหนำมวย
แล้วผมเปิดคุกผมเปิดคุกเปิดคุกเปิดคุก เฮ้ยเปียปี้เป็นไร แย่แล้วเปียปี้ของขึ้น
บิด บิดขี้เกียจ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพังคุกอ่ะ
เฮ้ย Rigger
เฮีย
ทางคุก
อุ้ย
ยายอยู่ไหน
กูถือยาอยู่ไอ้สัน
เอลฟี่หิ้วกระเป๋า
เปียปี้มาเปียปี้อยู่ไหน
มามามา ไหนอะไหน
ขวาขวากลางขวากลาง
กลางเอาอยู่คนละโยชน์เลยพี่มามาเก็ตมา เฮ้ยอย่าโยนอย่างนั้นเน็ต
ได้ได้ ยาเข็มแรกปลอดภัยดีครับ
แค่จะกอดเข็มนี้ไว้จนกว่าจะหาไม่
เฮ้ยผีมาหน้าบนไปซ้ายบน
ฮะ
ไปซ้ายผมเปิดขวา
ซ้ายบนซ้ายบน
มาซ้ายบนฉีกฉีก
พอดี
โอ้แล้วอยู่
ใคร
ผมได้
อยู่ข้างในซ้ายบนนะ
ใครขึ้นผีไล่ก่อนแพ้
ฮิวเก้าปอกเก้า ไม่บอด
<laughs> อ่าพูดเองนะ
ขวาบนใครขึ้นรูปผีไล่ก่อนแพ้
ขวาบนเหรอ
แล้วผีไปไหนแล้วนะเอ้ยขวาบนขวาบนมาขวากลางข้างบนเน็ตออก
ซ้ายบนขาทูบ
เฮีย
เดี๋ยวแพ้
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ยาวยาว
มาอยู่นี้
ไอเนทแพ้แล้วไอเนทเจอแล้ว
ยาวยาว เฮ้ยกูไม่แพ้กูไม่แพ้กูกูกูไม่โดน
ไอคอนขึ้นแล้ว
โอ้ยเฮียเอ้ยมันต่อขามาแล้ว ไล่กูไล่กู
ขาย
นี่ก่อนแพ้นะ
ขอขาดนะ
ที่ทีที่ที่สามหนึ่งใช่ปะ
อ่าสายบนอันหนึ่ง
สามหนึ่งสามหนึ่ง
เฮ้ยไม่โดดตามว่ะ
เฮ้ยโอ้ยเอ้ยเจอ
อ่าบีมแพ้ต่อบีมแพ้แผลแรกแผล
ไอ้กูก็แพ้เหมือนกัน
มา
แรกแพ้แผลแรกแพ้แผล
เออเหมือนกัน
ตีก่อนโดนตี
แรกแพ้
กูโดนกูนี่แหละแพ้แรกกูจอง
ก่อน
แผลแรกแพ้
เบบี้
กระตุกนะ
เอ้ยมีเคยคนคุกปะเนี่ย
โอ้ยพี่พี่ได้ไปหาผีเจอ
จริง
<laughs>
แล้ว
กูเตือนแล้ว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 
ไอ้เน็กมึงทำก
มึงเจอู มึงเจอทันทีอ่ะ
ไอ้คุณคุกขึ้นคุณคุกขึ้นคุณคุกโปโต้ฉับไม่โดนฉับไม่โดนฉับโดนแล้ว
อ้าวเดินชุดใหญ่ ไอ้นี่
ช่วยด้วยสายบน
กูเจอหุ่นเชิดมีนายอีกแล้ว
มันมี มีแพรที่เชื่อนะ
เฮ้ยขึ้นแท่นขึ้นแท่นก่อนแป๊บนึง
กำลังขึ้นแท่นได้ถุนของครบแล้วกำลังไปไปปักธูป
ได้ได้ถุงของครบ
เฮ้ยกูจะหยิบยันแต่ว่าลืมไปถือยา
ได้ถุงของครบผมได้ไปปักซ้ายบน
มี เจ้าพี่น้ำมีอยู่ตรงหนามมวยอ่ะ
โอ้ยโดดขวาตันได้เวลา self-service
เฮ้ยสวัสดีพี่
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะ
เอาใครมาก่ออะมามา
มา
ปักซ้ายบนส่วน กูน้ำตาไหลเลย เกมนี้
ผีขึ้นซ้ายนะระวัง ขึ้นซ้ายไปแล้ว
ขึ้นซ้าย
ย่า
ไม่เจอว่ะ
โอ้ไปไหนก็ปักธูปหมดแล้ว
มาซ้ายบน ไอ้ผีกระจอก
เอิร์ธคนคุกนะระวังชุดใหญ่นะ
ไอ้ผีกระจอกควยเอ้ยไปพูดทำไม
เออ เนต้าพูดทำไมวันนี้
โดดสายบน
อาชิบ
เยี่ยมเลยชุดใหญ่แต่กูแน่เลย
โดนแน่ บุ้มบั่มเงียบเงียบแฉบแฉบ
เหี้ยเอ้ยกูตาบอด กูมีตัดตู้น้อง เอ้ากูมีโล่ อะไร
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
อะไรโดนฉาบโดนฉาบโดนฉาบพังตู ไอ้เหี้ยสะบัด
มันสะบัดอีกแล้วอ๋อ
ใช่ครับน้อง โดดโดดขวาบนนะแต้มเหลือง เดี๋ยวโดดขวาขึ้นขวาเว้ยไม่กวนแท่นเว้ย
อืม อ่าขึ้นขวามุดมุดมาได้นะมีน้ำให้
ขึ้นขวาไม่ได้ต้องผ่าน <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามัน
พี่ลงขวาไป
ใช่มันมันไม่โดดมันไม่โดดตามมันรู้เยอะ
พี่เพิ่งลงขวา อ่าก็ขึ้นซ้ายมาโดดซ้ายมียันนะ
เดี๋ยวขึ้นซ้ายเดี๋ยวขึ้นซ้ายให้
ซ้ายล่างมีตะปูให้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นซ้ายตรวจเลย
มันยิงผู้ใหญ่เลย
ตรวจเลยตรวจเลยขึ้นซ้ายแล้ว มันจะชุดใหญ่เลยกูนะตรงเนี้ยเอ้ยขวาซ้ายล่าง
อะไรมึงเอาสักที่
<laughs>
ได้นี้บาลาเต็มเลยเนี่ย
เออไอ้เนี่ย
เหี้ยเฟียฟี่มันจะชุดใหญ่เลยกู
อะไร เออมันมันเล็งแล้วนะ
ออดิชั่นเหรอของสายล่าง
เหี้ยมันชุดใหญ่
มันเข้า มันไกลแล้วมันไกลแล้วไอ้เนี่ยมันเดินลงมันเดินลง
มันจะชุดใหญ่เลยกู มาเลยขวา
เดินลงไป
อันนี้ก็ซ้ายหมดเลยนะ
ชุดใหญ่แล้วชุดใหญ่แล้วกูที่ประตู
โดดปะ
ไม่โดน
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยชุดใหญ่
โดนใหญ่
ไอ้เหี้ย
เออ เออ
โลแล้ว อุ้ยเหี้ยกันไกล
นี่ขึ้นซ้ายปะ
อะไรอะไรอะไรขึ้นตายได้แป๊บนึง อุ้ยเหี้ยกูแสบว่ะกูแสบตาว่ะ กูตันมันแบบคนไทยบ้านเลย เบมจัดเบมขอหนึ่งตัน
ใช่กลัว
สวยเบมสวย กูมีตันตู้กูมีตันตู้กูยาวกูยาวอย่างงี้กูยาว
พี่แผลติดเชื้อไม่ใช่เหรอใช่ไหม
มีมีมี
โอ้ยแหลกมาก
เออแบบดีเจ้า กูโดดตายกูโดดตายที่ตายตายกูนะกูไม่มีละ
กระดกน้ำสิ
ไม่ได้ผมใส่ตั้งตั้งมา
เดินลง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 
อันนี้คือบทปะ
ขึ้นบทขึ้นบทจริง
เอ้า
อ่ะคือบท
ไม่กระดกน้ำเติมมานา
เดี๋ยวจะยัดให้ไป
เฮีย
อ้อนวอนฉันซะ ชีวิตแกขึ้นอยู่กับ skill check ฉัน
กูตายว่ะ
นี่แน่ไม่ตายช่วยอยู่
เดี๋ยวกูมุดขวาไปหาโอเคไม่มุดเดี๋ยวกูไม่มุดแล้วทางนั้นอะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไงต่อ ดูขวาใช่ปะ
ได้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 
ของพี่เดี๋ยวนึกว่าตรวจเสร็จแล้วนะซ้ายบน <laughs>
ไม่มีใครสวนเลย
เฮียมันยัดกูเดี๋ยวกูขึ้นขวาพี่กูขึ้นขวามาหามึง
เมื่อกี้เพิ่งมาสวน
ตรวจซ้ายมียันเดี๋ยวย้ายยันจากตรวจซ้ายไปเลยไปหน้าโบสถ์แล้วกัน
ได้ได้ได้สวยสวยเลยสวยเลยพังพัง
บนโลก
หน้าโบสถ์มียันสองใบอะ
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยกูโดนจับ
แต่บนมียันอีกใบนะ
อันนี้ไปไหน
กูอยู่ใต้บนไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไม่ได้ไปได้ไม่ได้
มันน่าบทปะน่าบทมียัน
อีกสิบเปอร์เซ็นต์
โดดโดดซ้ายเหรอ
ได้ได้กูตู้กูตู้
มา
อ๋อเขาตรวจซ้าย
กูตันตู้แต่มัน เป็นไงบีมตันตู้ดีเปล่า
ตัดให้ เออ
<laughs>
เออ
เอ้ยขึ้นสายกลางโลแล้วมันจะชุดใหญ่มันจะชุดใหญ่จริง
เออ
เฮ้ยชุดใหญ่มาตู้
ไปอีกแล้วเปล่า
โอ้ยกูโดนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครโดนแทง
กูโดน
มันตามออกมาก่อนเฉย
กูตันแต่มัน
หน้าโบสถ์มียันสองใบใช้ยันด้วย
ต่อ
โอ้ยแหลก
แหละ
โดนมันหนึ่งโดนมันหนึ่ง
โอ้ยกูโดน
ตัง
กูโดนมินิมอลยังไม่ใหญ่มากกดเกาะ
กูว่าโดนใหญ่ ตันได้เว้ย
ตันมันตันดิตันดิ จะตันดิ เน็ตกูกูเมากูเมาแมว
เอ้ยเฮ้ย
เอ้ยหนีบใคร
กูแห้งไอ้เหี้ย
อะ ว่ากูไปพันขวาล่างก่อนดีกว่า
เฮ้ยเอากู
เลี้ยวเนสอ่ะ
กูดังเข้าตู้
มันรอแล้วมันรอแล้ว
ตู้อีก มันต่อไปแล้วนี่
รอไปเลยรอไปเลย
ขวาเซฟขวามามามา
ตากข้าวตากข้าวให้กูดิหน้าตู้ว่ะโหล เอ้าไอ้เหี้ยความรู้สึกช้าจัด
ไม่มีเอาอะไรวะ
ซ้ายซ้ายกลางมีสายสิญจน์ตรงหน้าโบสถ์
กูได้หมัด เฮ้ยฟิล์ม
กูติดแทงไอ้เหี้ย
ติดติดรั้วรั้ว
แผ่นลิเชียทำอะไรได้หรอครับ
เฮ้ย
ทำให้ทุกการ ทุกไอเทมที่เพิ่มเลือดหรือการสวดพิธีจะ
สวย กูต่อยโดด
ไม่สามารถเพิ่มเลือดได้
อะไรขึ้นมาอีกวะ
โลโลขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
สามสิบวิเลยปะ
เฮ้ยมี safe zone นะเนี่ยมี
อะไรที่เด้งเลือดเด้ง
safe zone เนสเล่น
เฮ้ยช่วยกูก่อน
safe zone
ก็บอกว่ามา
เอออยู่กูช่วยอยู่เนี่ย
<laughs>
safe zone มีไม่เล่นล่ะ
เล่นเล่นเล่นแล้ว
เรียกพี่ตองมาแล้วกูเรียกพี่ตองมาดิ
กูก็เก่ง
พี่ตองบอกวู้
กูเก่งหลังอยู่มันจะชุดใหญ่มันจะชุดใหญ่
แน่เอากูมา
เฮ้ยได้ตาย
พี่ออฟฟี่ มันชุดใหญ่แล้วมันสลับแล้วมันสลับแล้วไอ้ตัด
เฮ้ยมันจะชุดใหญ่ มันยิงพูมันยิงพูมันยิงพูเฉยๆ
แต่ว่านั่นแหละแต่มันจะเอาแล้ว
โดนเข้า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 
กูว่ากูโดน โดนตันโดนตันเชน กูได้อีกมัน
สวย
เสียงเหมือนใครเสียงตัดวะ
มันจะชุดใหญ่
เปิดโลกพี่พี่โดนพี่ใหญ่เฮ้
เอ้ยพี่ออฟฟี่
ย โดน
ไอ้เน็ตทำไมมึงไม่ว่าแซ่บ
กูบอกแล้วมันชุดใหญ่
ไอ้เหี้ย คุยก็ต้องออกไปเล่า
ไอ้เหี้ยกูคันหลังว่ะแป๊บนึง
โดน
กูคันหลังว่ะ
กูคันตีน เอออยาก
เฮ้ยสายบนเจอกูไม่ดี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 ทีม
โดนโดนอีกชุด
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไหนสินะ
อยู่สายบนจะโดดซ้ายจะโดดซ้าย
ตัวซ้ายไปไหน
โดดซ้ายขึ้นซ้ายได้มึงให้กูไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้ปะ
เฮ้ยนี่
ไม่โดดตาม
ไม่โดดตามไม่โดด
ไม่ไม่ไม่ตาม
เกินปะ
ตามไปหน้าโบสถ์ไปหน้าโบสถ์อ้าวจริงนึกว่ามีคนหยิบพี่ออฟฟี่ไปแล้ว
อย่าง
เฮ้ยมันจะรอกินพี่นะมันลงบทไปแล้วนะ
มายังยัง
สวยเอ้ยมันกินอะไรเข้าไปอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
กูรับจบแล้วไม่ยอมกูบ่ยอม
อยู่กับหนูซ้ายบน
เยี่ยมมาตอม
ยิงผู้ใหญ่เลยลงซ้ายนะ
ลงซ้ายโอเค
ผมเปิดกล่องอยู่เปิดกล่องอยู่
ลงซ้ายเล่นฟุกไม่ไม่ไรอ่ะ
ขึ้นไปหาแน่เลย
มันเฝ้ามันเฝ้าพี่ออฟฟี่อ่ะ
เฝ้าเฝ้า
โต
ไม่
เฮ้ย
กลายเป็นหิ่งห้อย
ประดับฉาก
ใครก็ได้ไปรอดตรงซ้ายทีเดี๋ยวไป
อุ้ย อุ้ย เพิ่งขึ้นวินยูมาอย่าเอาพี่ลงไป
อุ้ย ขอบคุณ Super Chat ด้วยครับน้องอิงออน
ฮัลโหลใคร ก็ได้ไปรอทางซ้ายไป ไปรอทางซ้าย
ได้
หกสิบเก้าบาท
กำลังไป
มารัตนานสวัสดีครับว่าไง
โอเคบีมกำลังขึ้นซ้ายไป
ว่าไงจ๊ะ
บีมขึ้นถึงแล้ว
แม่งกินใหญ่เลยอิ่มแป้
พร้อม มันกินอิ่มบุฟเฟ่
เชีย
กูแหลงน้ำกูลงบนเลย
สาธิพิมพ์เงาคุ้มแป๊บนึงกูขอยาก่อนดิเฮียยาไปไหนหมดวะ
ลงบทมาแล้ว กดคอกดคอ
โตแล้ว
เออมันเลี้ยวมันจะชุดใหญ่เนาะเอ้ยเราตลบไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันจะ เอ้ย
ยึดใหญ่เหรอเอ้ย
ใหญ่ไม่โดนสุด damage
เอาแม่งดิ
แล้วก็นี่กดก่อนไปแล้วเอาดิเอาดิเอาเอาเอา
วาวสัตว์ วาวสัตว์
เฮ้ย อืมอืมอืมสองมัด
เอาอีก
เกาะจะมาเกาะจะมา
เอาไปตามไปไหนอะเอาไอ้เหี้ยเอาเว้ยเอาไอ้เหี้ยคุยกูตายเลยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้นี่กูมาอยู่ไหน
เฮ้ยหน้าบอดนะหน้าบอดมากๆหน้าบอดมากๆเอาไอ้เหี้ย
มา
ทิ้งกูอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวโดนแล้ว
กูหมดแล้วกูไม่มีอะไรช่วย
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่ปล่อยที่หนึ่งที
บีมบล็อกเว้ยเอาเอาบีมกูจะตาย
ไอ้ยาเนี้ย
สวยสวยสวย
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่ช่วยพี่
อยู่หลังโบสถ์อยู่หลังโบสถ์
ช่วยพี่โดนพี่พี่โดนชุดใหญ่
ใหญ่ พีทบทกลางบทกลางมีอะไรนะบทกลาง
หลังหมดเหรอ
หลังโบสถ์หลังโบสถ์พี่
กูกำลังกูกำลังไปเอา
หลังโบไปแล้วผีขึ้นโบไปแล้วผีขึ้นโบไป
หลังโบสถ์
บีมหลบดิเหี้ย
แล้วอันนี้มันทำควยอะไร
ขึ้นบท
ยังไม่ฉีดยา
หลังบท พี่หลังบทของพี่เอา
ผีไม่อยู่ ไอ้เหี้ยผีไม่อยู่เมื่อกี้สัตว์เลย
กูเป็นผู้ประสบภัยไอ้เหี้ยยังมาบล็อกกูอีก
ไปไหนแล้ววะ มันมามันมาขวาล่างมาขวาล่างมาขวาล่าง
ไอ้เหี้ยกูจะไปเอายาของกู
ผีอยู่ขาบน
เฮ้ยมันมาขวาบนแล้ว
ยาอยู่ไหนอ่ะ
โดนฆ่าโดนฆ่าโดนฆ่าฉีดไปฉีดไปฉีดไป
ก็พี่ฉีดเหรอโอเคสวยสวยสวย
เออฉีด ให้กูฉีดเถอะ
ไอ้กูฉีดเถอะ
กูยังไม่อยากกลับไปแพท
เฮ้ยรีบจบกูยังกูยังกูยังขึ้นวินยู
ผีสายบนสายบนสายบนผีไปสายบน
ฉีดซ้ายบนเร็วๆ
ฉีดไปซ้ายบน
เอ้ย ซ้ายกลางมันสโมกกิ้ง
กูอยู่สายล่างทำงานแล้วก็จะทำงานนะครับ
เฮ้ยกระโดดชุดใหญ่
เฮ้ยเฮีย
โดนขวากลางขวากลาง
กูกูใหญ่กว่าไอ้บีมไอ้บีมกูใหญ่กว่า
ขวากลางพันเสร็จขวากลางพันเสร็จ
หน้าโบสถ์มีสายสิญจน์
เฮ้ยกูโดนเอ้ย
ก่อนก่อนแล้ว
ไอ้กูโดน
ไม่เอาไอ้นี้ไม่เอาไอ้นี้
เน็ตเน็ตเน็ต
ไอ้เหี้ยกูโดนจะได้ไม่ควายตายกลาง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 โอ้กูกู
เน็ตบทขวา บทขวาอย่าไปสายกลางสายกลาง
สายกลางสายกลาง
ตายว่ะ
เน็ตมาบทเน็ตมาหน้า
ไหนนะ
กูตายกูตายกูตายจริงกูตายกูตายแล้วกูตายแล้วอย่างเงี้ยสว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 ย
บทเน็ต กู กูชุดใหญ่ กูเอาไอ้เฮียขิดเนี่ยมันสลับกันไกลแล้วไอ้เฮียเฮีย
มากูมากูมา
เอาดิเอาดิยัดเลยมันโลเร็ว
ตายซะขิดนี่ที่ก็ขิดว่ากูต่อย
มันโลแล้วชุดใหญ่ดิวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย
เฮ้ย
เย้
แล้ว
ยังไม่ขึ้นวินยูดีใจลำคุย
โยจะเล็บ
ว่าไปตัดไฮไลท์เลยเกมเนี้ยไอ้เหี้ย
เชี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูโดนชุดใหญ่วะ เอ้ย
เดี๋ยวพี่โดนชุดใหญ่เปล่า
เรียกพี่ตองมากระดาก่อนมันไม่มายอมมาเซฟอีกแล้วค่ะ
ผมหลบผมหลบมาได้สองทีอะผมหลบมาได้สองทีอะ
จ้า ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะ
<laughs>
โอ้ my
เฮ้ยโอโมลีว่ะ
โอ้โหลิ
ยืนกับโดนชุดใหญ่